สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนวันนี้ก็เป็นวันที่อาวุธ 3 ดาวของตัวละครอย่างราชาทะเลลึกเข้าสู่เซิร์ฟตัวอาวุธผมก็พร้อมที่จะทำงานแล้วมาดูกันว่าใส่แล้ว damage จะแรงขนาดไหนและความสามารถตอน 5 ดาวม่วงคืออะไรแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะจ๊ะ
ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็ค One Punch Man แล้วก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีแน่นอนวันนี้เราอยู่เกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยครับก็คือวันนี้ผมจะมาทำการสุ่มอาวุธ 3 ดาวของราชาทะเลลึก UR นะครับมาดูกันว่าใส่แล้ว damage จะแรงขนาดไหนและความสามารถตอน 5 ดาวม่วงคืออะไรแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็ 25,000 เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามมากๆนะครับส่วนใครที่อยากได้อาวุธราชาทะเลนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับเราก็เดินมาที่หน้าอัญเชิญนะครับในแล้วกดมาที่อัญเชิญเฉพาะนะครับก่อนที่เราอัญเชิญเราก็ต้องกดมาดูความสามารถต้มงัดขึ้นฟ้านี่เป็นไงเป็นรูปหมู่ดาวนะครับแล้วก็ซูมหน้าราชาทะเลหนึ่งทีแล้วก็ต่อยตุ้มเป็นคลื่นทะเลแตกแน่นอนผมก็จะพลาดไม่ได้นะก็จัดไปก่อนเลยเนี่ยครับโอเคที่รอบที่หนึ่งนะปึ๊บโอเคได้เศษม่วงเศษม่วงร่างแรกให้กูมาทำไมมัน7ดาวแล้วให้กูมาทำดาวม่วงเหรอโอเครอบที่2นะครับได้เศษมา2โอเคถือว่าแจ๋วนะครับรอบที่3ต่อเลยนะปึ๊บรอบที่3ได้เป็นเศษโซม่วงอีกแล้วนะปึ๊บต่อเลยโอเคอันนี้ได้โซม่วงร่างแรกอีกแล้วปึ๊บต่อโบเข้ามา1ทียังนะครับต่อปึ๊บโอเค ได้เศษโคตรน้อยเลยห่วยแตกจริง <laughs> ดูดิ ยิ่งเปิดยิ่งแบบว่าเศษอย่างน้อยนะโอเคตอนนี้ผมเปิดมาจนสุดแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการรับของอ่ะ ฟื้บฟื้บโอเค โบะแล้วกดไปเดี๋ยวค่อยมาเลือกมาปึ๊บกดมาเหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยเลือก ยังไม่เอาตอนนี้ไงยังให้กูกดอย่างเดียวเลยโหลปึ๊บนี่โอเคตอนนี้ผมได้ถุงมือคลื่นยักษ์มาเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาทำการติดตั้งถุงมือคลื่นยักษ์นะครับกดมาที่ราชาทะเลนะกดมาตรงนี้แล้วกดมาตรงนี้แล้วกดตีบวกแล้วกด up ดาวแล้วกด up ไปโบ นี่เป็นไง เป็นไงพลังเด้งมาแล้วทีนี้ก็ได้เวลาจะมาดูความสามารถกันนะว่าทำอะไรได้จัดไป ก็คือ skill เนี่ยครับ skill ultimate นะจอมจะก่อนที่เราจะใส่เนี่ยจะโจมตีนี่ครับเป้าหมายอยู่ที่ 800% นะครับแล้วก็คูณนะครับคูณเป้าหมายอีก 250% นะ 800% นะครับคูณอีก 250 นะครับพอติดตั้งอาวุธเข้าไปเนี่ยครับจะสร้าง damage 1000% นะครับแล้วก็ตัวคูณเนี่ยจะอยู่ที่ 325 นะ800% นะครับกลายเป็น 1000% นะครับแล้วก็ตัวคูณ damage จาก 250 นะครับกลายเป็น 325 นะครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูของ passive 5 ดาวม่วงบ้างจัดไป เปิดสนามมาเนี่ยครับตัวเองจะได้รับลด damage เนี่ย 60% นะที่ไม่ใช่ critical นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยรับ damage สูงขึ้นนะก็คือได้รับสถานะนะครับรับ damage สูงขึ้นอีก 100% นะครับส่วน 5 ดาวม่วงเนี่ยเปิดสนามมานะครับจะลด damage ที่ไม่ติดคีถึง 80% นะครับแล้วก็ได้รับสถานะรับ damage นะครับอยู่ที่ 150% นะครับนี่คือราชาทะเลตอนเป็น 5 ดาวม่วงนะครับ ตึงจัดนะเดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับว่ามันโหดขนาดไหนตอนก่อนอื่นนะขออนุญาตอัพอันนี้ก่อนเราจะไปหวดคนให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวนี้อัพถึง2ดาวใช่ไหม item เฉพาะอัพถึง2ดาวนะครับโอเคไปเลยนะ อัพยาวๆนะครับฟึบเดี๋ยวผมอันไหนอัพได้คือผมยัดเลยนะผมยัดสุดเลยนะเดี๋ยวผมจะไปต่อยคนให้ดูนะ <laughs> โหดป่ะแล้วผมจะออกเข้ามาก่อนแล้วกดมานี้ฟึบแล้วกดมานี้โบเข้าไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยอันนี้ขาดอีกหนึ่งนะไม่เป็นไรอันนี้อัพได้ก็ยัดไปโบเข้าไปอันนี้ประสานได้ก็ประสานไปโบกดไปโบโอเคมา ปึ๊บตอนนี้ราชาทะเลของเราพลัง46ล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหัวคนนะไปหัวกับคนเดิมเลยนะตอนนี้เรามีอาวุธเฉพาะแล้วนะเราไม่ใช่เครื่องเดิมนะครับหัวกับ Forever นะครับ มาฟึบ มาดูว่าราชาทะเลลึกของเราจะแรงขนาดไหนนะฟิงรอก่อนนะครับรอสักครู่นะเปิดสนามนะผมก็เพิ่งตื่นนะ <laughs> ตื่นสายด้วยตอนแรกจะตื่นตี 4นะนี่ตี 5:30แล้วนะตี 5:30เพิ่งจะลุกเนี่ยฟึบโอเคเปิดสนามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลานะฟิง อ่ะ ไปเลยเนี่ยไฟประกายแสงเนี่ยครับไฟประกายแสงของใครจะเปิดก่อนนะครับของผมเปิดก่อนนะครับโดดขึ้นฟ้าไปนะฟึบ skill ไปหนึ่งทีโบโอเค เข้าไป19ล้านนะไฟประกายแสงของ Forever ก็มาเหมือนกันนะโบเข้ามาเนี่ย16ล้านเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาฟิงแฟดฝั่งตรงข้ามมาต่อยหนึ่งรอบนะฟึบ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 โบเข้ามา142ล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาที่ผมจะสวนกลับไปนะแต่ว่าติดก่อนนะครับติดดาวแห่งแสงรอบที่3ของฝั่งตรงข้ามนะครับ287ล้านเนี่ยแล้วก็คิงฝั่งตรงข้ามนะครับเด้งเลือดพาพลังตีมานะแต่ไล่ไม่ได้นะเพราะว่าโดนแฟดผมเปิดก่อนเองเนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาแฟดของผมนะสวนกลับไปฟึบฟึบฟึบโบไปอีก165ล้านเนี่ยฟึบแล้วแฟดฝั่งตรงข้ามก็ปาดรอบที่4นะนี่แม่ง4รอบกูเพิ่งปาดไป2รอบอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเฟิร์บแล้วก็ได้ลูกไฟมาแล้วแฟดของเรารอบที่3ก็ไล่ครับโบไปหนึ่งที219ล้านเนี่ยแล้วก็ได้เวลาฟุบดาวแห่งแสงเนี่ยของเราอีกหนึ่งรอบโบหูย531ล้านนะยิ่งโดนยิ่งแรงนะฝั่งตรงข้ามนี่ขนาดราชายังไม่ได้ออกโรงนะฟุบฝั่งตรงข้ามป่าสวนก็มา79ล้านนะครับแล้วก็ได้เวลาโฮโลแกรมไตจากจักรพรรดิเด็กเนี่ยมา ผมก็เพิ่งตื่นนะเสียงก็อาจจะมาไม่เต็มนะครับแล้วก็แฟลชประกายแสงเนี่ยฟุบฝั่งเราหัวกับไป191ล้านนะถือว่ารุนแรงจัดนะแล้วก็ได้เวลาโฮโลแกรมสไตล์จากฝั่งเรานะครับกรึดเข้าไป1ทีนะโอเคเข้าไป13ล้านนี่ครับดาวแห่งแสงหนึ่งที่จะฝั่งเรานะคอยดูนะราชาทะเลพร้อมที่จะต่อยแล้วนะฟึบมาครับโอ้ยซุยริวติดโล่นะนี่ก็เบาดิราชาเราอ่ะฟึบแล้วฝั่งข้างก็ป่าสวนกลับมานะอีก49ล้านนะตอนนี้ซุยริวฝั่งตรงข้ามติดโล่นะครับราชาทะเลงัดหน้าซุยริวขึ้นฟ้านะครับแล้วก็หูยซูมหน้าราชาทะเลมาหนึ่งที182ล้านนะครับฟึบแล้วก็แฟดเนี่ยป่าสวนก็มาเหมือนกันฟึบโบเข้ามานะ56ล้านนะแต่ว่ายืนได้ชิวเนี่ยโกสึเหยียบพื้นหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็เอาหินทุ่มเข้าไป43ล้านตอนนี้พี่ดำติดโล่นะครับซุยริวตื่นจากโล่แทนนะครับฟึบแล้วก็แฟดประกายแสงฝั่งตรงข้ามนะครับเข้ามาหนึ่งที50ล้านนะครับฟึบแล้วก็ซุยริวนะครับต่อยพื้นมาหนึ่งทีก็รืดเข้ามานะครับ24ล้านนะครับแล้วก็ดาวลาแฟดของเราไล่หนึ่งทีปับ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 โบหูย114ล้านนะครับซุยริวติดโล่อีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็เฮลไฟเฟลนะครับงัดหน้าแล้วก็ได้ละงัดหัวจากฝั่งตรงข้ามเข้ามานะครับแต่ว่าผมยังยืนได้นะแต่ว่าติดโล่ไป2ตัวก็ติดไฟแฟลชประกายแสงนะครับลานตีอีกหนึ่งทีครับโบเข้าไปหนึ่งทีครับ76ล้านนะโอเคฝั่งตรงข้ามไม่ยอทงไม่ยอท้อเริ่มหายแล้วนะกระบองเหล็กฟาดเข้าไปนะครับปั๊มเข้าไปนะครับ46ล้านนะ ฟุบแล้วแฟลชฝั่งตรงข้ามนะครับก็มานะครับอีกหนึ่งรอบนะ80ล้านนะมาดูกันว่าดาบแดงเราจะทำงานเรียบร้อยดาบแดงทำงานนะตอนนี้พี่ดำฝั่งตรงข้ามตายนะเฮลไฟเกือบตายนะเฮลไฟเลือดเหลือปิ่มปิ่มนะแบบจะตายนะเฮลไฟกับซุยริวนะจะตายให้ได้นะตอนนี้ก็ฟุบคิงฝั่งตรงข้ามนะเด้งเลือดกลับมานะฟึบโอเคกริ้งมา ทีนี้ยิ่งเบาจัดเข้าไปใหญ่นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหลือแค่5ตัวนะราชาต่อยมันก็จะดูเบานะครับแต่ถ้า6ตัวเนี่ยมันดูแรงไงแล้วไฟประกายแสงของเราก็ฟุบไล่อันติไปอีกหนึ่งรอบเป็นไงตึงจัดแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามโล่เหลือ x0 แล้วนะแต่ว่าดอกนี้มันป่าสวนกันมาคือเราติดโล่ทั้งทีมนะแล้วดาบแดงคอมโบต่อนะเท่ากับว่าเราโดนแรงจัดเลยนะในส่วนของรอบนี้นะแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามป่ามาอีกที244ล้านนะแล้วก็ได้ล้านนะดาบแห่งแสงอีกหนึ่งทีจากฝั่งตรงข้ามนะฟุบบุบบับบุบบับโบเข้ามานะ257ล้านนะถือว่ารุนแรงจัดนี่ครับแล้วก็ได้เวลาแฟลชของเรานะป่าสวนกันไปเหมือนกันครับโบ152ล้านนะซุยริวตายนะฝั่งตรงข้ามเหลือ4ตัวเท่านั้นนะฝ่ายฝั่งตรงข้ามป่าสวนกลับมา263ล้านนะฟึบแล้วก็ได้เวลาไปแฟลชประกายแสงของเราเนี่ยล่าตีไปหนึ่งรอบฟึบฟึบโบเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงแฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามติดโล่นะแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงของเราอีกหนึ่งรอบนะโบเข้าไปอีก66ล้าน ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาเนี่ยปุ๊บแฟดฝั่งตรงข้ามครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ปาดโบะเข้ามานะ53 ล้านนะนี่ราชาทะเลเราเพิ่งต่อยได้ครั้งเดียวเองนะจักรพรรดิเด็กนะปล่อยหมาเข้ามานะครับโอเคเข้ามา21เนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลาแฟดของเรานะไปฟึบฟึบฟึบโบเข้ามานะ29 ล้านนะถือว่ารุนแรงนะฟึบแล้วก็ได้เวลาโฮแกมสไตล์เนี่ยปากเข้าไปหนึ่งทีนะแต่ฝั่งตรงข้ามเห็นว่าขึ้นหลบหลีกอยู่นะครับแต่ว่าแฟดฝั่งตรงข้ามก็มาก่อนราชาของเรานะฟึบแล้วก็ปาดสวนกลับมาไม่เท่าไหร่นะรอบนี้ยังยืนได้นะฟึบแล้วก็ได้ราชางัดเด็กขึ้นฟ้าแล้วก็ฟึบต่อยตั้มเข้ามาหนึ่งทีนะครับเข้าไปไม่เท่าไหร่นะฝั่งตรงข้ามแค่ไม่รู้สึกนะ <laughs> คือยิ่งน้อยยิ่งเบานั่นเองเนี่ยสำหรับราชาทะเลนะแต่ถ้าเยอะเนี่ยตัวคูณ damage มันเยอะไงฟึบแล้วก็โกให้สึเหยียบพื้นนะแล้วก็ทุ่มหินไปอีกหนึ่งทีนะฟึบแล้วก็ได้เวลาแฟดฝั่งตรงข้ามนะปาดสวนก็มาฟึบฟึบฟึบโบเข้ามา151 ล้านนะคือของเรามันอยู่ครบไงฝั่งตรงข้ามมันก็เลยดูแรงนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเหลือน้อยนะฝั่งเรามันก็เลยดูเบานะครับฟึบแล้วก็เฮลไฟปาดสวนกลับมานะฟึบแล้วก็แฟดประกายแสงของเราปาดสวนกลับไปอย่างเทียบบุกเข้าไป51 ล้านนะแฟดฝั่งตรงข้ามตายนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียง3ตัวนะโอ้โหโดนดาบแดงนะเฮลไฟตายนะเหลือแค่เด็กกับคิงเท่านั้นเนี่ยแล้วก็บองเหล็กพลาดไปตั้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับโอเคฟึบแล้วก็ได้เวลาคิงของเรานะครับฟึบเด้งเลือดแล้วครับจังหวะนี้ต้องเด้งเลือดก่อนนะฟื้บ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 โอเคเด้งเลือดเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็หูของเราโดนนะ ของเราตายเนี่ยฝั่งเราตายไปหนึ่งตัวนะก็คือกระบองเหล็กนะฟึบแล้วก็ได้เวลาเนี่ยแฟดฟึบไล่ ulti ไปอีกหนึ่งทีเนี่ยเข้าไปไม่เท่าไหร่นะฟึบ เข้าสู่ turn ที่3นะแฟดของเราเปิดก่อนเลยนะฟึบฟึบฟึบโบเข้าไปหนึ่งทีนะ62 ล้านนะแล้วก็ได้เวลาหูยผมโดนไฟไงโดนไฟเฮลไฟนะกระบองเหล็กนี่ไปก่อนเพื่อนเลยนะตอนนี้โกเคสึกำลังจะตามไปนะโกเคสึกับเด็กกำลังจะตามไปนะครับแล้วก็แฟดนะครับไล่ ulti ไปอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้โหถือว่าแรงจัดนะแล้วถึงก็เด็กติดโล่นะแล้วก็ไล่ ulti อีกหนึ่งรอบนะจากแฟดประกายแสงของเรานะครับโอเคตอนนี้ไล่ไปแล้วตอนนี้เหลือแค่คิงนะแต่ว่าเด็กจะตายหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะต้องมาดูหมัดราชาของเรานะในรอบนี้แต่ว่าเด็กฝั่งตรงข้ามปิดโกกสึเราไปได้นะ แล้วก็แฟดประกายแสงของเราครับไล่สวนกลับไปหนึ่งทีนะตอนนี้จักรพรรดิเด็กติดโล่นะครับแล้วจักรพรรดิเด็กของเราก็โฮการสไตล์สวนกลับไปนะครับกรืดเข้าไปเจ็บ damage เนี่ยฟึบแล้วก็ได้เวลานะครับราชาต่อยขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ได้เวลาต่อยจักรพรรดิเด็กตั้มหู100 ล้านนะครับเด็กตายนะดอกนี้คือเด็กตายนะ เอาเรื่องจัดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการข้ามไปเลยนะไม่งั้นมันจะนานกว่านี้นะเพราะว่าเหลือคิงหนึ่งตัวนะแต่ก็รู้ผลอยู่แล้วนะว่าเราเองนะครับที่เป็นฝ่ายชนะนะก็ถ้าใครมีราชาทะเลนะครับและอยากทำอาวุธเฉพาะนะครับหรือว่าอยากได้อาวุธเฉพาะอยากทำ5ดาวม่วงนะก็สามารถมาเปิดได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง